หืม คุณครับ
อ่าค่ะมีอะไรเหรอคะ
เออ คือ เงินคุณตกอะครับ
อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ พอดีว่าฉันไม่มีอะไรตอบแทนให้คุณเลยอะค่ะแล้วเงินเนี้ยมันก็ไม่ใช่เงินของฉันด้วยอะค่ะขอโทษคุณด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ผม แค่เก็บเงินให้แค่นี้ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรอกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวแยน แกมาพอดีเลย แล้วนี่ใช่เงินที่ค่าที่ที่ฉันฝากแกมาปะเนี่ย
ใช่แต่คราวหน้าคราวหลังอะฉันอะไม่รับฝากแล้วนะเกือบซวยดิฉันอะ
เอ้าทำไมอ่ะ มีอะไรงั้นเหรอ
ก็ฉันน่ะดิซุ่มซ่ามแล้วเผลอทำเงินตก แต่ก็ดีนะที่ พี่เขาอะช่วยฉันเอาไว้
ตายแอนทำไมแกซุ่มซ่ามขนาดนี้เนี่ย ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ ด้วยความยินดีครับพลเมืองดีย่อม ต้องทำดีครับ
แหม แต่ก็ ไม่คิดเลยนะคะว่าสมัยนี้ยังจะมีคนดีๆแบบนี้หลงเหลืออยู่อีก แถมยังหล่อซะด้วย ใช่ไหมล่ะยายแอน
อะไรเล่าแล้วแกจะมาถามฉันทำไมล่ะ
เอ้า ก็ฉันเห็นแกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นี่ ดูสิ งั้นฉันขอเบอร์โทรคุณให้เพื่อนฉันหน่อยได้ไหมคะ
ยายตุ๊กตา ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ คงจะไม่ได้หรอกนะครับพอดีว่า ผมมีแฟนแล้วครับ
เห็นไหมล่ะแกอะเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม ค่ะ ขอโทษนะคะ ถ้างั้นเราไปกันเถอะ
อืมโอเคคุณคะถ้างั้นฉันก็ต้องขอบคุณคุณมากๆจริงนะคะถ้างั้นฉันก็ขอตัวก่อนนะคะ ค่ะไป
โอ๊ยพี่ นี่เราต้องทนเดินขายของอีกนานเท่าไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะขายหมด ฉันเดินฉันปวดขาตายอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ปั่นเมื่อยเหรอเมื่อยก็นั่งก่อนสินั่งก่อนนั่งก่อนนั่งเร็วนั่งเร็ว เดี๋ยวนวดให้นะอย่าบ่นนะ หยุดบ่นเป็นหมีกินผึ้งได้แล้วนะ
ไหนบอกว่าเข้ามากรุงเทพชีวิตดีขึ้นไง นี่มาอยู่เป็นเดือนๆแล้วนะ ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย
เอานะปาใจเย็นๆสิ เราเพิ่งเข้ามากรุงเทพได้ไม่นานอีกอย่างนะเรามันก็คนการศึกษาน้อยอ่ะมันก็ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นพยายามมากกว่าคนอื่นสิ
โอ๊ย ฉันหิวอ่ะ พี่ไปหาอะไรมาฉันกินได้ปะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวตรงปากซอยนี้ให้นะ
อืม รีบไปรีบมาล่ะ
เอาอันนี้อันหนึ่งครับ
25ค่ะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
มันแค่25 บาทเองนะคะ
รับไว้เถอะครับ
คุณคะ
ครับ
คุณทำของตกอะค่ะ
อืม จริงๆมันเป็นของที่ผมจะซื้อไปให้ลูกค้านะครับ แต่ผมว่า คุณเก็บเอาไว้เถอะครับ มันน่าจะเหมาะกับคุณดีอ่ะ อีกอย่างหนึ่งผมยังเหลืออีกหลายเส้นเลย คิดซะว่า ผมตอบแทนความน่ารักของคุณแล้วกันครับ
ชื่อปัดค่ะ ลูกปัดค่ะ
ครับ ผมชื่อตีครับ คุณจะว่าอะไรไหมครับถ้าผมอยากจะชวนคุณไปทานข้าว
ได้ค่ะ
ข้าวมาแล้วจ้าปาด
ยังไงเดี๋ยวผมมาอุดหนุนวันหลังนะครับ
ค่ะ
นี่จ้ะกระเพราหมูกรอบที่ปัดชอบ นี่จ้ะ
ไปมันต้องนาน หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อพอดี คิวมันเยอะอะ อีกอย่างมันเป็นหมูกรอบด้วยเขาก็เลยช้านิดนึง
ทำไมมีกล่องเดียวอะ
ก็ซื้อมาให้ปัดไงพี่อะยังไม่หิวหรอก
งั้นก็ดีเลย พี่ขายของไปนะ เดี๋ยวฉันไปนั่งกินตรงนู้น
อืม แล้ว ทำไมไม่นั่งกินตรงนี้วะ ฮะช่างเถอะ แปลกคน อ้อย ไปไหนอะปะทำไมแต่งตัวโป๊อย่างเงี้ย
ไปคุยงานกับเพื่อนอะแป๊บเดียวก็กลับละ
คุยงานนะ คุยอะไรพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออน่าไม่ต้องรู้หรอก แป๊บเดียวฉันก็กลับมา ไปก่อนนะ
กลับช้าจังเลยนะ
ฉันไปคุยงานอะ ฉันได้งานทำแล้วด้วย
งานเหรอ ไปคุยงานหรือไปไหนกับใครมา
นี่พี่หมายความว่าไง
พี่เห็นผู้ชายมารับปัดไป มีอะไรจะบอกพี่ไหม
ก็แค่เพื่อนอะ ไม่ได้มีอะไรกันซะหน่อย
เพื่อนที่จับไม้จับมือกันเมื่อวานที่แลกเบอร์กันเมื่อวานน่ะเหรอ
นี่พี่ก็รู้นี่ว่าฉันอยู่กับพี่อะแล้วมันไร้อนาคตฉันก็ต้องเลือกสิ่งดีสุดให้กับฉันสิ
ทั้งที่พี่รักปัดเนี่ยนะ
ความรักเหรอ ความรักมันกินได้ปะ ฉันต้องกินข้าวอ่ะพี่ แล้วนี่มันยุคไหนแล้ว มันหมดยุคแล้วพี่ต้องมากัดก้อนเกลือกินอะ หัดมองโลกความเป็นจริงบ้างดิ
นี่ถ้าพี่ไม่ดีพอเนี่ย แล้วถ้าปัดอยากเลือกทางนั้น ก็ตามใจปัดแล้วกัน ออกไป
รู้ตัวก็ดีแหละว่าพี่มันห่วยแตกมากแค่ไหนอะฉันไปก่อนนะ
แอน วันนี้ขายได้ไม่ดีเลยอ่ะนี่ลูกค้าเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก มันก็มีวันที่ขายดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ก็ปกติแหละ สู้ๆนะ
เฮ้ยนี่ บ่าย 2กว่าแล้วแอนยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยเดี๋ยว ปอไปซื้อให้นะ แป๊บนึง
จะเอ๋
ไปไงมาไงเนี่ย
ฉันมาดูกระเป๋าอะฉันอยากเปลี่ยนกระเป๋าแล้ว แล้วว่าแต่พ่อหนุ่มแสนดีของแกนี่หายไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้ยแกก็อย่าพูดดิเขินนะเนี่ย แกสนใจใบไหนมานะฉันพามาดูเลย
อืมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะเว้ย
นี่แก เพิ่งมาใหม่เลยนะเนี่ย เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยติดเทรนด์มาก
เฮ้ยถ้าใบนี้เหมาะกับฉันไหมนะ
สนใจไหมล่ะ นี่ฉันแนะนำเลยนะเนี่ย
แอน ข้าวมาแล้ว
อ้าว แล้วทำไมซื้อมาแค่กล่องเดียวล่ะ
<laughs> แอนกินเลยปอไม่หิวหรอก นี่จ้ะกระเพราหมูกรอบที่ปัดชอบ จ้ะ
ไปมันต้องนานหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
แต่ว่าปอยังไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลยนะ แจ้งกินคนเดียวจริงเหรอ ไม่เอาหรอก เอางี้ ถ้างั้นอะ เรากินด้วยกันได้แหละเนาะ มากินด้วยกัน อ่ะเรากินเยอะๆอ่า อร่อยไหม
อืม อืม
โอ้ตายจริง ยังตกอับเหมือนเดิมเลยเนาะ อุ๊ยไม่สิเดี๋ยวนี้อัปเกรดเป็นขายบนรถกระบะแล้วเหรอ
ใครเหรอพี่ปอ
ก็ แฟนเก่าอะ แต่ ไม่ได้มีอะไรมากอะอย่าไปสนใจเลย
นี่แฟนใหม่แกเหรอ ดูเหมาะกันดีนะ จนกับจน
นี่เธอต้องการอะไรกันแน่เนี่ยปัด
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรหรอก พอดีแฟนฉันเนี่ยมาทำธุระแถวนี้แล้วฉันก็เห็นแกสองคนยืนขายของอยู่ไกลๆก็เลยเดินมาดูว่าใช่หรือเปล่า แต่ก็ใช่จริงๆด้วย ฉันคิดถูกแหละที่เลิกกับแกไป
อ้าวที่รัก ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะคะไม่ร้อนเหรอ
พี่ตีคะ
หึ
พี่จำผู้ชายคนนี้ได้ไหม
อ๋อ ไอ้ขุมนรกที่พี่ไปดึงปัดออกมานี่เอง <laughs> พี่ว่าเราไปจากตรงนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกัน
ดีค่ะพี่ตี อยู่ตรงนี้นานเดี๋ยวตัวจะเหม็นเอา ไปค่ะ
กระจอกว่ะ
แอน ขอโทษนะที่ทำให้แอนอายอะ
ใครว่าแอนอายล่ะแอนไม่อายหรอกพี่ปอเราอะเป็นแฟนกันนะพี่ถ้าเราอะอยากมีฐานะที่มันดีขึ้นอะเราก็ต้องช่วยกันทำมาหากินแล้วอีกอย่างอาชีพค้าขายอะมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะ แอนอะไม่อายหรอกนะ ไม่เป็นไรนะ
อืม กินข้าวต่อเถอะ
โอเคได้ พี่ก็ต้องกินเยอะๆนะ
แอนกินเลยอิ่มแล้ว กินเลย
อ๋อ ผมกำลังทำงานอยู่อะครับ ช่วงนี้เครียดมากเลยอะ แล้วก็คิดถึงคุณด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลิกงานแล้วเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันนะครับ ครับ รักคุณเสมอครับ
นี่มาอะไรกันนะพี่ตี พี่มีเมียอยู่แล้วเหรอ
ปัด ปัดมาออฟฟิศพี่ทำไมไม่บอกพี่ก่อนอ่ะ
นี่พี่จะหมายความว่าฉันไม่เมียเก็บพี่เหรอ ไม่ได้นะฉันไม่ยอม นี่ พี่ต้องเลือกนะระหว่างฉันกับอีเมียแก่หนังเหี่ยวของพี่อะเลือกมาเลย
นี่ปัด ยังไงพี่ก็ต้องเลือกเมียพี่อยู่แล้วไหม
ฉันไม่ยอมนะ
นี่ ผู้หญิงอย่างเธอไม่มีใครเอาจริงจังด้วยหรอกนะ เต็มที่มันก็ได้แค่สนุกสนุกแค่นั้นแหละไม่มีใครเข้ามาทำพันหรอก
นี่มึงพูดอย่างนี้ได้ไงกูท้องลูกมึงอยู่นะ
นี่ปัดท้องเหรอ
ใช่ ฉันขอโทษ ที่ฉันพูดไม่ดีกับพี่ไปเมื่อกี้ แต่เรากำลังจะมีลูกกันนะพี่
ปัดเอาเงินนี่ไป แล้วออกไปจากชีวิตพี่ อย่ามายุ่งกับพี่หรือครอบครัวของพี่ ส่วนเด็กในท้อง จะทำอะไรก็เรื่องของเธอ
ไม่ มึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มึงจะทิ้งกูไปอย่างนี้ไม่ได้
แล้วทำไมมันจะไม่ได้อ่ะฮะ มันก็วินวินกันมาตลอดไม่ใช่เหรอ กูได้ตัวมึง ส่วนมึงก็ผ่านเงินกูไปตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ จบกันแค่นี้เหรอ
อย่างน้อย กูก็ได้เงินจากมึงมาเยอะแล้วกัน
โห พี่ปอพรุ่งนี้มีออเดอร์อีก100ชุดพี่จากเฮียฮออ่ะ
รับทราบครับผม โอ้โหเฮียฮอนี่เขาใจดีจริงๆเลยนะแอน
ใจดีมากอ่ะ
จริง
ดีใจอ่ะ
ใครมา ไปดูกันไป
โอเคพี่
ปอ
มีอะไร
คือฉันขอโทษนะ ฉันโดนไอ้นั่นมันหลอกมา
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด ยืนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามา
ปอ ตอนนี้ปอทำทุกอย่างได้แล้วนี่ บ้านก็หลังใหญ่โต ปัดก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้ทิ้งปอไปแล้วนะ
เธอกลับมาที่เนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ทำไม ไม่เหม็นกลิ่นคนจนแล้วหรือไง
เธอไม่ต้องยุ่ง ผัวเมียเขาจะเคลียร์ใจกัน
นี่ ปัด เราไม่มีอะไรต้องคุยกัน อีกอย่างเราไม่ได้เป็นอะไรกัน พูดอะไรให้เกียรติภรรยาพี่ด้วย
แต่ตอนนี้ฉันท้องไม่มีพ่ออ่ะ พี่ก็ต้องสงสารฉันสินะ ฉันขอร้อง
สงสารเหรอ มันก็เป็นสิ่งที่ปัดเลือกเองไม่ใช่หรือไง ปัดก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของตัวเองสิ
ช่วยออกไปจากบ้านของเราด้วยค่ะ ไม่งั้นอะฉันจะแจ้งตำรวจ
อะไรกันยายนี่มีดีกว่าปัดตรงไหน ปัดแซ่บกว่ามันตั้งเยอะ พี่ปอจำไม่ได้เหรอว่าตอนพี่จีบปัดอะพี่ทำอะไรเพื่อปัดบ้าง
ดีกว่าตรงไหนงั้นเหรอ ดีกว่าทุกตรงนั่นแหละ ตอนที่พี่ตกต่ำเนี่ย ก็ผู้หญิงคนนี้นี่แหละ ที่ยืนอยู่เคียงข้างพี่ เอาใจใส่พี่ทุกอย่าง เดินขายของข้างทางด้วยกันจนมีรถจนมีบ้าน แล้วแบบเนี้ยถ้าพี่ไม่ให้เขาเป็นภรรยา แล้วพี่จะให้หมาตัวไหนเป็น
เธอจะออกไปดีๆไหม หรือว่าอยากให้ฉันอะลากเธอออกไป
ไป
สุดท้ายฉันก็ไม่เหลือใครสินะ
ทีมงาน ทะเล้น ฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ